เพชรยาวใหญ่และใหญ่ยาวไม่รู้ว่าเที่ยวนี้จะเป็นตัวตึงจะเป็นตัวเต็งในสนามใส่กันมาตอนนี้ใส่ไปแล้วก็เถิงเถิงเหลืองเถิงใจสองผู้ใหญ่ผู้แหลกลานมาแล้วไทยใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้เที่ยวนี้ถือว่าแม่คะแนนสูงเสียงเยอะเที่ยวนี้มาดูว่าเหลือเรือน้ำแดงในนั้นก็สอศักดิ์ศรีพี่โชคพี่น้องจากสุราษฎร์ธานีนู่นแล้วครับภาคใต้ของเราเจอใครไม่เจอกันมาเจอครับเทพเนรมิตเรือยักษ์ที่ยังมาสุริช้างใหญ่เอาครับใหญ่ฟัดใหญ่ใหญ่ฟัดใหญ่เก่งเอ้ยเก่งเก่งใครจะไปใครอยู่ใครจะเป็นหมูสนามจริงใครจะเป็นสนามนอกใครจะเป็นหมูสนามจริงใครจะเป็นสนามนอกใส่กันมา กันมาแล้วจ้า
เอาละครับผู้ชมครับจับตาดูในเที่ยวนี้มาดูที่ว่าเจ้าภาพจากท่าตูมในนามของเทพนิรมิตอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินส่วนทีมงานที่ท้าชิงจะได้3คะแนนเดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีในนามของศักดิ์สิทธิ์ศรีทวีโชคต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างที่ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเบียดกัดเยียดกันอยู่หัวท้ายสุดกันไปหัวท้ายสุดกันไปดูออกของตัวตอนนี้จะเป็นของใครน้ำแดงแต่ใจกูหอยปูมาลงกันไปเลย
มาดูของแจกครับผู้ชมใส่กันมาแบบน้ำแดงสาสาแจกเป็นไก่ไก่ไก่เป็นบอกสองฝั่งฝั่งตอนนี้ใส่กันมาแบบแล้วท่านผู้ชมจับตาดูดีๆยังไม่มีใครรู้เราสอบใส่กันมาแบบเจ้าของเจ้าของใส่กันมาแบบใส่กันมาท่านผู้ชม
ไม่ธรรมดาแล้วดูดีๆต้องมีเฮแน่ๆท่านผู้ชมร่องน้ำสีน้ำเงินไม่ธรรมดาแล้วเทพจะไม่ได้กินมาจะมาไหมเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วใครจะตีปีมาเอาแล้วสุดท้ายสุดท้ายจะเป็นไงติดตามต่อติดตามต่อเอาแล้วใครจะตีปีมาปีปีปีสุดท้ายก็
รอดเข้าเส้นชัย
ก็แสดง